อ่า
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เอาเอาเด็กๆนี่มาถือโมทนาบุญก่อนเอาเพราะเดี๋ยวคนเยอะ
อืม
จับทุกคนลูก
อ่าจับทุกคนอ่าได้เอาถือเอาถือเลยถือเลยถือเลยผัดกัน
รับไปเลย ถือเลยได้จะ
อ๋อถือเลย
ถือเลยถ่าย
ถ่ายรูป
อ๋อคือถ่ายรูป
รูปกัน ถ่ายรูปทีละคนเลยอ่า
อะ ถ้าเป็นกลุ่มก็ได้ เป็นกลุ่มก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
เออ เอากลับมาค่ะ
วาสนา
เดี๋ยวส่งให้หนูก็ได้
ติดเองได้นะ
อา แต่กล้องเราสวยอะ ขอใหม่ได้ไหมคะ ขอหนู
เออ
อ้าว อุ๊ย
เออ
ได้
ครั้งหนึ่งได้มาอัญเชิญ
ๆ ค่ะ
ผ้าไตรพระทานจากในหลวงนะ อะไรหล่น
ไม่เป็นไร อ๋อ ไมโครโฟนของพี่เขา ได้ค่ะ
ไอ้นั่นทำไมโผล่หน้าออกมานี่
หน้า หน้าต้องแดดนิดนึง
โผล่ได้ป่ะ
จ้า เนาะ น่ะเรานั่งพื้นข้างหน้า
อ่าอ่าอ่า
นั่งนั่ง นั่งพื้นมา
วันนี้ซ้อมจนปวดขา
พอดีพอดีพอดีสวย
บอกว่าวันนี้จะไหวไหม
คนไหนรอสูตรสวยสูตรยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
เจ้าภาพ
โรงเรียนที่เด็กๆมาจากนะคะ คือชุมชนบ้านละครมรดกใหม่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีรังสิตคลองหกค่ะ เป็นโรงเรียนที่ เอ่อ โรงเรียนการแสดง แล้วก็เด็กๆจะเล่นทั้งดนตรีไทย เอ่อ รำไทย รำโขนได้ แล้วก็เล่นดนตรีสากลได้ เอ่อ ทั้งหมดทุกอย่างเรียนผ่านการละครค่ะ
อยู่ อยู่แคลิฟอร์เนียใช่ไหม
ตัวหนูอยู่แคลิฟอร์เนียค่ะ อยู่ เอ่อ อัลทาดีนา อยู่ใกล้ๆลอสแอนเจลิสค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ชนประทานจันเรือง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ ไม่ใช่ครูใหญ่ค่ะ เป็น เป็นประธาน <laughs> เพราะว่าครูใหญ่คือภรรยาของครูชื่อครูภพจันทร์ อ่า ค่ะ แล้วก็ที่มานิวยอร์กนี่ก็นำคณะเด็กๆมา มาช่วย มาช่วยเขาในเมืองใหญ่เนี่ย อ่า ช่วยเขาจัดการจัดแจงวางแผน อ่า ติดต่อผู้ใหญ่ อ่า แล้วก็ดูแลกัน แล้วก็มาหาค่ะ เพราะว่ารักเด็กๆชอบมาหา
ดีครับ <laughs> เอ้ยทำไมไม่บอกชื่ออะ
เออ ไม่ได้บอกชื่อ ชื่อติ๋งค่ะ
เออ
ทิพาพรจันทราทิพย์ อ่า
อ๋อ
ชื่อฝรั่งเขาเรียกกันว่า เทรีซาค่ะ
อ่า เทเรส
เทเรซา เทรีซา
อ่าอ๋อมากันเยอะพระก็มาด้วย
พระมา
เดี๋ยวเริ่ม
คนมา
ดนตรีไทยผสมสากล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราเราเรามีพื้นเอาพื้นฐานมาผสม จะได้เห็นเห็นกันชัดๆเอ่อ
อ่าดีครับ
ล่อให้เด็กรุ่นใหม่ฟัง
อ่า ลา
ค่ะ
รู้จักคนนี้เปล่าได้ใคร
ไม่รู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูแอมแอม
เขายังไม่มาแต่
ครูชื่ออะไรคะ
แอมครับ
ครูแอมสระแออมแอม สอนสอนรำสอน
สอนดนตรี
สอนดนตรี ดนตรีไทย ดนตรีต่างชาติอ๋อค่ะ
ครับดนตรีไทย
มาแจมกับเราก็ได้ เชิญเอาไปเชิญไปถ่ายรูปค่ะ ครูแอม
เอา งั้นเดี๋ยว
สวย